สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลล์น้ำนะคะ จะไปส่งรถนะคะ ให้กับคุณวาสนานะคะ ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เคสนี้นะคะเป็น เคสของ เซลเอเป็นคนดูแลนะคะ รถคันนี้นะคะเป็นรถเชฟโรเลตนะคะ ปี 2016 นะคะ สีขาว LT เครื่อง 2.5 นะคะ คันนี้นะคะเป็นล้อเดิมจากโรงงานนะคะ ไปดูด้านในกันเลยนะจ๊ะ รถคันนี้นะคะ ไมล์น้อยมากเลยลูกค้าไววิ่งไป 50,000นะคะคันนี้ก็ระบบเกียร์นะคะ เป็นระบบ manual เนาะ ตรงนี้นะคะใช้ได้ใช้งานได้ปกติเนาะบลูทูธนะคะ เปิดเพลงทุกอย่างใช้งานได้หมดนะคะ ตรงนี้นะคะ สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์เนาะรูปภาพอะไรได้หมดนะคะ มี GPS นำทางเนาะคันนี้นะคะ ระบบเป็นระบบไฟฟ้าหมดเนาะแต่ดูเม็ดอาร์ตกันนิดนึง รถคันนี้นะคะเม็ดอาร์ตสวยมากนะคะครบถ้วนเลยเนาะ มาดูห้องผู้โดยสารนะคะ ใหม่มากเลยลูกค้าคันนี้นะคะ ยังเดิมๆอยู่เลยสามารถนั่งได้4 คนเนาะถุงนี้ยังไม่ได้แกะเลยลูกค้า รถคันนี้ใหม่มาก
บอกแม่แรงมีปะ
บล็อกแม่แรงนะคะ ด้านล่างมีครบถ้วนนะคะโอเค อันนี้ลูกค้าสบายใจได้นะคะ ซื้อรถกับเรานะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เราจัดหนักจัดเต็มให้อยู่แล้วนะคะ มี liner นะคะคันนี้ liner ใส่ให้เรียบร้อยเนาะด้านล่างนะคะ มียางอะไหล่นะคะ ครบพร้อมนะคะ ไฟเรียบร้อยเนาะตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดู ด้านห้องเครื่องกันนะคะ ดูห้องเครื่องกันเนาะ คันนี้นะคะโอ้ใหม่มากลูกค้าดูนะคะ ช่างของเรานะคะ ได้ทำการเปลี่ยนถ่ายของเหลวเนาะเช็คเครื่องเช็คช่วงล่างทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้นะคะ ยังไงนะคะ คุณพี่วาสนารับรถไปนะคะน้ำก็ขอให้รวยๆเฮงๆนะคะ ขอบคุณค่ะ